เตือนประชาชนเพิ่มความระมัดระวังการขับขี่ลดความเสี่ยงอุบัติเหตุหลังหยุดยาว หก วัน เริ่มทยอยเดินทางกลับขณะกรมอุตุแจ้งหลายพื้นที่ทั่วประเทศมีฝนตกหนัก นางสาวไตรศุลีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าตั้งแต่วันนี้ประชาชนที่ได้เดินทางกลับภูมิลำเนาและไปท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาวจะทยอยเดินทางกลับเพื่อเตรียมตัวเข้าทำงานขณะที่บางส่วนยังอยู่ในช่วงการเดินสายทำบุญเนื่องจากวันสำคัญทางศาสนาต่อเนื่องกันสองวันคือวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาจึงคาดว่าการเจรจาบนเส้นทางสายหลักทั่วประเทศจะเป็นไปอย่างคับคั่งทั้งนี้รัฐบาลมีความห่วงใยและขอให้ประชาชนที่อยู่ระหว่างการเดินทางเพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่ยานยนต์ทุกประเภทเพราะนอกจากการจราจรที่คับคั่งแล้วระยะนี้อยู่ในช่วงฤดูฝนที่อาจส่งผลต่อทัศนวิสัยในการขับขี่สิ่งแวดล้อมบนท้องถนนที่จะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นางสาวไตรศุลีกล่าวว่ากรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการณ์สภาพอากาศว่าระยะนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยในขณะที่ร่องมรสุมกำลังปานกลางพาดผ่านภาคเหนือตอนบนของประเทศไทยทำให้ทั่วประเทศมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักทั้งนี้สภาพอากาศในวันที่หนึ่งสิงหาคมหกหกภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางเชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์และตากภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหารขอนแก่นยโสธรศรีสะเกษอำนาจเจริญและอุบลราชธานีกรุงเทพและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และฝนตกหนักบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีและราชบุรีภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด วราวุธยังรอเพื่อไทยชัดเจนปัดตอบสูตรตั้งรัฐบาล แปดบวกสอง ย้ำจุดยืนเดิมไม่เปลี่ยนหากเป็นตามเงื่อนไขที่คุยก็พร้อมหนุนโหวตนายกรัฐมนตรีให้นายวราวุธศิลปอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนากล่าวถึงความคืบหน้าภายหลังการพูดคุยกับพรรคเพื่อไทยฐานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาลว่าตนยังรอฟังข่าวและความชัดเจนจากเพื่อไทยอีกครั้งอย่างไรก็ดีตนเห็นใจพรรคเพื่อไทยในภารกิจสำคัญที่ต้องรับฟังเสียงทุกฝ่ายและหาเสียงเพิ่มเติมเพื่อให้การโหวตนายกรัฐมนตรีวันที่สี่สิงหาคมนี้ผ่านไปได้ด้วยดีพรรคชาติไทยพัฒนาขอย้ำจุดยืนด้วยว่าหากพรรคเพื่อไทยเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรียินดีสนับสนุนหากเป็นไปตามเงื่อนไขที่ได้พูดคุยเมื่อ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามพรรคชาติไทยพัฒนาไม่เกี่ยงที่จะได้ทำงานเป็นฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้านแต่การทำงานต้องมีทัศนคติและนโยบายที่ตรงกันเมื่อถามถึงสูตรตั้งรัฐบาล แปดบวกสอง ที่มีชื่อพรรคชาติไทยพัฒนาเข้าร่วมล่าสุดถูกทาบทามแล้วหรือไม่นายวราวุธกล่าวว่าไม่ว่าจะสูตรใดตนขอย้ำจุดยืนของพรรคที่ไม่เปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะแนวทางการทำงานและนโยบายทัศนคติอุดมการณ์ต้องทิศทางเดียวกันและพรรคชาติไทยพัฒนายืนยันในจุดยืนเรื่องไม่แตะต้องการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่เปลี่ยนแปลงส่วนสูตรที่ระบุว่าพรรคก้าวไกลจะเป็นฝ่ายค้านนั้นผมมองว่าการเมืองอาจจะเปลี่ยนแนวความคิดได้แต่พรรคการเมืองไม่รู้จะเปลี่ยนแปลงแนวคิดแนวทางหรือไม่หากเปลี่ยนแนวคิดก็ทำงานกันได้แต่หากยึดแนวทางเดิมก็ยากอย่างไรก็ดีสูตรตั้งรัฐบาลในความเห็นของพรรคชาติไทยพัฒนาคือไม่สนับสนุนรัฐบาลเสียงข้างน้อยส่วนที่ใครจะเอาใครไม่เอาใครนั้นต้องคำนึงถึงเสถียรภาพของรัฐบาลด้วยเพราะการลงคะแนนเลือกนายกรัฐมนตรีนั้นต้องใช้เสียง เจ็ดร้อยห้าสิบ เสียงไม่ใช่ ห้าร้อย เสียงดังนั้นต้องคำนวณว่าหากไม่มีลุงหรือไม่มีเราการลงคะแนนโหวตนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างไร เมื่อถามว่ามองอย่างไรกรณีที่มีคลิปของนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยระบุแนวคิดแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นายวราวุธกล่าวว่าตนต้องรอฟังความชัดเจนจากพรรคเพื่อไทยในวันโหวตนายกว่าจะเสนอชื่อบุคคลใดเป็นนายกและมีแนวทางร่วมรัฐบาลจับมืออย่างไรซึ่งขอให้พรรคเพื่อไทยชัดเจนก่อนจนถึงขณะนี้พรรคยังไม่ได้รับสัญญาณว่าจะโหวตอย่างไรเพราะแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยมีสามคนดังนั้นคนที่จะเสนอชื่อต่อรัฐสภาต้องชี้แจงกับสังคมแต่เมื่อยังไม่มีจุดยืนตนจึงไม่อยากตีตนไปก่อนไทยเมื่อถามถึงกรณีที่นายประภัสร์โพธสุธนเลขาธิการพรรคเดินทางไปพบนายทักษิณชินวัตรที่ฮ่องกงเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานายวราวุธกล่าวย้ำว่านายประภัสร์มีความสนิทและคุ้นเคยกับนายทักษิณเกือบ สี่สิบ ปีและติดต่อประจำดังนั้นการเดินทางไปอวยพรวันเกิดจึงเป็นไปตามครรลองเพื่อนสนิทหากมีประเด็นการเมืองคงคุยกันจบตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วที่พรรคเพื่อไทย ไผ่ลิกชงญัตติเข้าสภาตั้งกรรมาธิการพิจารณาบุหรี่ไฟฟ้าชี้ต้องมีกฎหมายรองรับตอบให้ชัดข้อดีข้อเสียนายไผ่ลิกสสกำแพงเพชรเขตหนึ่งพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยว่าในขณะนี้สภาผู้แทนราษฎรได้บรรจุญัตติด่วนที่ตนเสนอไปเพื่อขอให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาผลประโยชน์ของการมีกฎหมายควบคุมกำกับบุหรี่ไฟฟ้าแล้วโดยตนเห็นว่าปัจจุบันบุหรี่ไฟฟ้าเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นแต่ยังไม่มีกฎหมายรองรับและวิธีรับกับการบริโภคและการนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้า แต่สภาพความเป็นจริงเราสามารถพบเห็นการใช้บุหรี่ไฟฟ้าอย่างแพร่หลายมีการนำเสนอเพื่อผลกำไรผ่านทางช่องทางสื่ออินเทอร์เน็ตโดยไม่มีการเสียภาษีทำให้รัฐเสียประโยชน์นายไผ่กล่าวต่อว่าในส่วนเกษตรกรผู้ปลูกใบยาสูบในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างได้รับผลกระทบจากปริมาณการรับซื้อลดลงอย่างมากทั้งจากมาตรการด้านสุขภาพและการลักลอบนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้าจนทำให้ราคาใบยาสูบตกต่ำมาอย่างต่อเนื่องอีกทั้งข้อมูลข้อดีข้อเสียของบุหรี่ไฟฟ้าโทษต่อสุขภาพของบุหรี่ไฟฟ้ายังเป็นที่สงสัยว่าเป็นโทษต่อร่างกายมากน้อยเพียงใดตนจึงขอเสนอให้สภามาศึกษาและวางแนวทางเพื่อออกกฎหมายในการกำกับดูแลบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเร่งด่วนเพราะขณะนี้เด็กและเยาวชนมีการใช้กันอย่างแพร่หลายทั้งที่แนวทางบุหรี่ไฟฟ้าของประเทศไทยยังไม่มีงานวิจัยที่สามารถยืนยันได้อย่างแน่ชัดว่าบุหรี่ไฟฟ้ามีอันตรายน้อยกว่าบุหรี่มวนหรือไม่มีแต่การกล่าวอ้างว่าบุหรี่ไฟฟ้าส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจทำให้เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและโรคมะเร็งซึ่งถือเป็นประเด็นที่น่าเป็นห่วงถึงผลกระทบต่อสุขภาพจากบุหรี่ไฟฟ้าจึงต้องมีการออกมาตรการควบคุมบุหรี่ไฟฟ้าให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้นแฟนหนุ่มยันสาวญี่ปุ่นป่วยซึมเศร้าดับปริศนาตำรวจตัดประเด็นบุคคลที่สามเร่งสอบหาสาเหตุแท้จริงพลตำรวจตรีวีรชนบุญทวีรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้ากล่าวถึงความคืบหน้าในคดีหญิงสาวชาวญี่ปุ่นถูกสายชาร์จมือถือรัดคอตายปริศนาในโรงแรมหรูกลางเมืองเชียงใหม่โดยพลตำรวจตรีวีรชนเปิดเผยคำให้การของแฟนหนุ่มระบุว่าในคืนเกิดเหตุแฟนสาวซึ่งมีอาการป่วยซึมเศร้าพยายามที่จะใช้สายไดร์เป่าผมรัดคอตัวเองมาแล้วครั้งหนึ่งแต่เขาได้ช่วยเหลือไว้และนำไดร์เป่าผมไปซ่อนจากนั้นจึงพากันไปร้านสะดวกซื้อและกลับเข้ามาพักผ่อนที่โรงแรมจนกระทั่งพบแฟนสาวเสียชีวิตในห้องน้ำเบื้องต้นได้สั่งให้เจ้าหน้าที่เก็บหลักฐานในห้องอย่างละเอียดรวมทั้งรวบรวมพยานหลักฐานทั้งกล้องวงจรปิดและหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ว่าสอดคล้องกับคำให้การของแฟนหนุ่มผู้เสียชีวิตหรือไม่และจากการตรวจสอบพบว่าทั้งคู่กลับเข้ามาในโรงแรมเวลาประมาณ สามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีหลังจากนั้นก็ไม่มีใครเข้าออกห้องพักดังกล่าวอีกจนกระทั่งช่วงเช้าแฟนหนุ่มของผู้เสียชีวิตได้ออกมาเรียกพนักงานให้เข้าไปช่วยเหลือหลังพบศพแฟนสาวจึงทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตัดประเด็นของบุคคลภายนอกบุกเข้ามาก่อเหตุออกไปก่อนอย่างไรก็ตามนะคะขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้เชิญตัวแฟนหนุ่มมาสอบปากคำเพิ่มเติมสภ.เมืองเชียงใหม่เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไป
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก ไอ เอ็น เอ็น Breaking News